ไปไหนมานี่ จะพากัดไปไหน พาไปแรดเปล่า พากัดไปแรดเหรอ ฮะ อะไรกัด มารอพากัดไปแรดเหรอ อ๋อ ไปกันก็ อย่าเกเรอย่าพามไปลงน้ำนะกัดไปเปล่า ไปกับเพื่อนเปล่า นะไปกับเพื่อนไหม อย่ามาเนียนไม่ต้องทำมาเป็นนี้ไปเปล่าไปกับเพื่อนเปล่า จะไปแลดกันใช่ไหม กัดมานี่ก่อน มานี่ ฟังฟังฟัง ฟังฟัง จะไปใช่ไหมเนี่ยฮือวนเวียนป้วนเปี้ยนเนี่ย อ่ะไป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 แลด ไปให้ไปแล้วเนี่ยไปเปล่า เนี่ยให้ไปแล้วไปไหม ไปไหม ไปเปล่า ไปหรือเปล่า อากาศไม่ไป หรือไป นั่น แนบเลย นี่ไปเล่นกันแล้วรีบเข้าบ้านนะ